สำหรับคนที่ติดตามครูมาจาก PT นะคะหรือคนใหม่ที่ติดตามครูในช่อง FB ครู เป็นคนมูอย่างมีหลักการ แล้วไม่มูสเปะสปะ ครูจะสอนวิธีมูคุณแบบง่ายๆเพื่อให้ใจคุณเบาสบาย ทุกคนคะ น้ำหอมนพเก้าตอนนี้ไม่พอขายที่ครูไม่มีนะคะ ถ้าคุณอยากลองใช้น้ำหอมนพเก้าไปมู ติดต่อพี่น้องนพเก้าได้ทุกคน ขอคาถาเข้าไปด้วย ทุกคน มันเป็นความเชื่อก็จริง แต่คุณอย่าลืมนะ มหาเศรษฐีส่วนใหญ่มาจากความเชื่อทั้งหมด จากคนที่ไม่มู พอเขามูแล้วเขาได้ เขาเริ่มเชื่อ เขาเริ่มมูมากขึ้น ถามว่าเขาเสียอะไรเขามีแต่ได้ วันนี้อย่าเอากิเลสส่วนตน มาทำให้ตัวเอง ต้องอยู่กับที่ ทำไม ไม่เอาสิ่งที่มันง่ายเข้ามาในชีวิตเราบ้าง ชีวิตครูยากมาทั้งชีวิตค่ะ เหนื่อยมาทั้งชีวิตยากมาทั้งชีวิตมีลูกน้องเป็นร้อยร้อยคน บริหารคนบริหารงานยากมากทุกคน แต่คุณดูสิ อยู่บนโลกออนไลน์มีทีมงานหลักหมื่นคน สินค้าขายไปแล้ว60ประเทศ เกินด้วยซ้ำ ทำงานง่ายมาก ด้วยมือถือเครื่องเดียว ด้วยความเชื่อ ด้วยสายมู ด้วยการลงมือทำ ไม่ต้องแบกต้องหามไม่ต้องเหนื่อยกับคน ทุกคน เพราะคนที่อยู่บนโลกออนไลน์คือคนที่เขาฝึกตัวเองมาแล้ว เขารู้เขาเก่งด้วยตัวเขาเองมาแล้ว มันเป็นโลกแห่งความสวยงามมากสำหรับครูนะคะโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่ นะที่สุดในชีวิตของครูแล้วแหละนะคะที่สุดในชีวิตเลยครูบอกคุณเลยเพราะฉะนั้น คุณไปดูสิ4 5 6อ่ะ คุณเคยเอามันมาใช้หรือยัง ในกระเป๋าครูนี่เปิดปุ๊บเจอ4 5 6เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะว่าโม้นะเห็นไหมไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้นะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ คนดูนะ นี่เปิดกระเป๋ามาปุ๊บ มูไหมเดี๋ยวให้ดูอ่ะมูไหมล่ะมูไหมล่ะไม่มูเท่าไหร่หรอก อ่ะ ต้องมีค่ะ ไปกับน้องตาลมาเห็นไหมคะ ก็ได้มา ไม่มูหรอกแต่เอาไม่เอาออกจากกระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าปุ๊บต้องเอามาด้วยเห็นไหมคะ ยัง4 5 6เต็มเต็ม เห็นกันไหม ไม่รู้แบบทำเห็นไหมคะ4 5 6รวยเขียนเลยค่ะใช้ปากกาเขียนเลยค่ะทุกคน4 5 6รวย ต้องอยู่ในกระเป๋า เพราะเวลาเราเปิดกระเป๋า เราจะเห็น มูเบอร์นี้ แล้วถามหน่อยค่ะเหนื่อยตรงไหน เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนไม่ใช่ค่ะ มันเหนื่อยตรงไหนคะกับการมู โคตรง่ายแล้วในชีวิตครูบอกเลย รู้งี้บอกตัวเองนะรู้งี้กูมูตั้งแต่ปวกแล้ว มูตั้งแต่ปวกอยู่ที่โรงงานลูกชิ้นแล้ว ปวกขึ้น ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อ มูไม่เป็นแต่ไปทำหลังคาให้ปวกเอาน้ำแดงไปถวายจุดธูปไม่เชื่อเลยนะนะ เขาบอกให้ทำ ลูกน้องบอกให้ทำแล้วจะรวยไม่เชื่อค่ะแต่ทำไปงั้นๆเห็นไหม ก็ไม่ได้เกิดผลลัพธ์ แต่ทุกวันนี้ทุกคนอะไรที่ครูบอกคุณครูทำ ครูไม่ได้เป็นสายที่มานั่งมโนให้คุณฟังอะ เอาละมันจะเป็น แต่ไม่ทำไม่ใช่ครูแน่นอนเพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เกิดที่เรานะคะจำไว้ เราสอนใครเราต้องทำ เราทำได้ผลลัพธ์เราถึงบอกเขา นี่คือครู นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมูนี่ง่ายสุดแล้วซื้อน้ำหอม499 บาทมามูกันแล้วมาดูซิว่าคุณจะได้เงินจากช่องทางไหนบ้างแล้วมาเรียนฟรีกับครูในช่องซูม นะคะครูจะสอนซูม1 2 3 4 5 5 วันแล้วบอกเลยไม่ธรรมดาแน่นอน1คุณจะต้องขายออนไลน์เป็น2คนที่ทำออนไลน์ไม่เป็นเลยจากศูนย์เลยต้องเป็น เมื่อเข้าซูม2 3ใครที่เงินน้อยแต่อยากลงทุนแล้วกลายมาเป็นลงทุนทีละ100 ล้านแบบครู เดี๋ยวครูจะบอกวิธีให้